สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอยู่ตลาดนัดกรีนมอสุรินทร์นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะคะ บรรยากาศตลาดนัดกรีนมอแน่นเลยนะทุกคน คนเยอะมาก เข้าแถวเยอะมากนะคะ คนเยอะจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวถ่ายตลาดก่อนค่อยเจาะอาหารแล้วกันนะคะ นี่นะคะ คนเยอะจริงๆนะคะ เยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปนะคะทุกคน แน่นมากนะคะ ตลาดกรีนมอลคนแน่นเลยนะคะ แน่นขนาดเลย เพราะว่า เขามีโครงการคนละครึ่งนะทุกคน ตลาดก็จะแบบ อันนี้หน่อยนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะเป็นจุดเป็นจุด เดี๋ยวเราเดินตลาดก่อนนะคะทุกคนนะคะ ค่อยเก็บบรรยากาศอาหารนะ เนี่ย อาหารน่ากินมากเลยทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็นขนมไทยนะ ตลาดกรีนมอล นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นผักพื้นบ้าน ผักกูดนะคะ ผักกูดแบบหยิกแบบฝาดแล้วก็ เนี่ยนะคะ ผัก แล้วก็ผักออม สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยทุกคน โอ้ตลาดคึกคักเลยนะคะ งั้นฝนจะตก เนี่ยนะคะบรรยากาศตลาด เขามีโครงการคนละครึ่งนะทุกคน ตลาดมันก็เลยคึกคัก นะคะเขาจะเข้าแถวเข้าโครงการกัน แต่ละร้านแต่ละร้านนะคะ แน่นเลยนะทุกคน ดูนะคะ บรรยากาศตลาดกรีนมอลในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 อันนี้ก็จะเป็นมุมผักนะ ในตลาดกรีนมอลนะคะ คนเยอะจริงๆค่ะทุกคน คนเยอะ เยอะแบบมากๆเลย เห็นไหมคะ นี่นะคะ ยังไม่พอเหรอคะคุณครู <laughs> สวัสดีค่ะ นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะเดี๋ยวเราดูมุมนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมน้ำพริก น้ำพริกชุดละ10 บาทนะคะถูกนะคะ มีหอยด้วยค่ะวันนี้ของป่านะคะทุกคน
มีเสียงคนในคลิปด้วยไม่รู้ว่า
ถุงเท่าไหร่คะแม่ ถุง25เหรอหอยนะ
มันจะใช่คลิปเดียว
น่าทานนะ
ที่มีอีก3คลิปที่มีคน
ทำไมมันตัวเล็กนักล่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีคนก่อเหตุร่วม2 คนก็คือเฟิร์นกับอิงหลังจากที่ไม้เนี่ยทำร้าย
ห 25 บาทเหรอคะใส่ถุงใหญ่สอนให้แม่ได้ปะ กินหอยนะคะอยากกินหอยแล้วนะทุกคน อยากกินของมีเปลือกแล้ว มินซื้อหอยขมนะทุกคน หอยกิน อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะคะแล้วบัวกำเท่าไหร่แล้วลูก บัวกำละ10 บาทมีหอยมีบัวมีของไปนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินไปละได้หอยละ ไปเดิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่ค้าใคร โอเคนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้วันนี้ได้ปลา ได้ปลามาด้วยนี่ถุงเท่าไหร่พี่นาง ถุงเท่าไหร่กันนี่ ถุง50นะคะ ซื้อหอยแล้วอยากกินหอย
ปลาห้วยนะคะ
ปลาห้วยปลาห้วยนะคะปลาเหลือเดินก่อน นะคะนี่ข้าวหลามท่าศิลานะคะสวัสดีค่ะ ไปนะคะทุกคน ไปเดินเดิน เดินตลาดก่อนนะคะ คนแน่นมากค่ะทุกคนคนแน่นเลยนะคะ โอ้ปลาช่วงนี้ก็จะมีปลาออกเยอะนะคะทุกคนปลาธรรมชาติมาเยอะมากนะคะ ปลาธรรมชาติมาเยอะมากนะคะทุกคน บ้านนะคะ เสียบหอย
มันไม่เคยกิน
นะคะทุกคนบรรยากาศตลาดนะคะตลาดกรีนมอค่ะ เขาเดินก่อนนะคะ อันนี้
ปลาไข่ปลาขาวไข่
ขาวแต่ไม่ไข่ไม่ไข่ค่ะเพราะมันสลัด ไข่อยู่ มีไข่ ถุงใหญ่ตัวเองคือเนี่ยครับ ถุงใหญ่ใส่กระช่อนอะไร
เดี๋ยวสแกนได้ใช่ไหม
สแกนได้ค่ะ สแกนได้จ้า
เคยไปกิน ข้าวมันไก่กินไปแล้วขอรับเงินสด
เสร็จเลยใช่ไหม
เสร็จเลย ต้องวิ่งหาเงินอีก
ปลาสวยมากเลยนะคะทุกคนปลาสดตัวนี้นะคะปลาซิวตัวใหญ่เนาะลามมันนี่
ร้านนี้ปลาสวย
มันเป็นปลาธรรมชาติด้วยร้านนี้ ปลาเขาอร่อยด้วย มีจะบกขายด้วยนะคะทุกคนลูกบกนะคะ ปลาตลาดนะคะ คึกคักเลยนะคะทุกคนนะคึกคักเลย ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูจุดต่อไปนะคะ ท้องฟ้าเหมือนฝนจะลงแต่เช้าเลยนะคะวันนี้นะ
ไม่เสียหรอก
ไป เราเดินต่อนะคะทุกคน นะคะ
กบไหมจ้ากบจ้า
อิ่มทั้งวันเลยเมื่อวาน ลืมไม่เห็นกบปิ้งเมื่อวานไม่ได้เอาบอกหัวหน้าหัวหน้าเอากบยัดไส้ให้ กินไม่ได้เลยมัน
ห่อละ20ค่ะ3ห่อ
ค่ะบรรยากาศตลาดนะคะทุกคน ตลาดกรีนมอนะคะเราก็ พาเดินตลาดกันนะคะทุกคนเนาะ บรรยากาศ ของป่ามากมายเลยนะคะทุกคน
จ้าสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วุ่นวายสตอรี่ค่ะเพราะว่าคนละครึ่งก็เลยคึกคืน
ค่ะ ครึ่งนะทุกคน คนเยอะเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คือบรรยากาศตลาดนะคะ นี่เจ้าหมูแดดเดียวนะคะเรายังไม่ได้อาหารเลยนะทุกคนเดี๋ยวต้องเพราะว่ามีโครงการคนละครึ่งพัดนะคะทุกคนก็เลยจะคึกคักเป็นธรรมดานะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
โอ้ลูกค้าโอเคสาธุป้าแหม่ม ขอให้รวยขอให้รวย
ค่ะนี่คือบรรยากาศตลาดกรีนมอลล์นะคะทุกคนในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะคะไก่ คั่วไก่หม้อใหญ่เลยนะคะดูดิ ค่ะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะในวันนี้นะคะก็หวังยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเรานะคะคนแน่นนะคะแน่นตลาดกันเลยนะคะกับ ตลาดกรีนมอลล์ในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
เมียสวยๆเลย